สวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับผมมาพบกับพรชัยตะกร้ออินดี้วันนี้ก็ขอเรียนเชิญทุกคนทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับทุก
มาร่วมทำบุญกับ นิสิต หลักสูตร
แบตหมดใช่
ประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครูนะครับ ก็ได้ทำการช่วงการปฏิบัติธรรม ในเดินจงกรมในช่วงของ 5 วันของการจบหลักสูตร ประกาศนียบัตรนะครับผมก็เลยพานิสิตมา ปฏิบัติธรรมในช่วงโครงการนะครับในที่ มหาจุฬาอาสมนะครับอยู่ที่โครงการในตรงนี้นะครับผม โอเค ชมบรรยากาศของการเดินจงกรมในการปฏิบัติธรรมด้วยนะครับผม โอเคอนุโมทนาทุกคนทุกท่านนะครับ
มืดซึม ไปปัดเป่ารังควานออกนะจากกล้อง
ฉันเป็นคนขาว
<laughs>